สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากอ่านไพ่อยากอ่านไพ่ให้ตัวเองเป็นอยากดูดวงให้ตัวเองเป็นนะคะก็วันนี้มีไพ่สำหรับไพ่มาแนะนำนะคะสำหรับไพ่มือใหม่เนาะเป็น The Good Karma Tarot นะคะจะเป็นไพ่สำหรับ beginner โดยเฉพาะนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องของเขานะคะจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ สีสันก็ค่อนข้างที่จะมีความสดใส นะคะอันนี้ไม่เปิดกล่องให้ดูแล้วนะหรือว่ายังไงดี คือกล่องอ่ะมันจะเป็นการเปิดแล้วมันยกขึ้นอย่างนี้นะมันค่อนข้างที่จะเปิดยาก อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้อันเนี้ยมันก็จะมีหนังสือให้นะคะ จะเป็นหนังสือ อ่ะเป็นคู่มือนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ย โอ้เป็นสีสันแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็น ภาษาอังกฤษเนาะ แต่จริงๆอ่ะ คือถ้า พอจะมีความรู้เรื่องไพ่อยู่แล้วใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าไม่ยากนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะเขาก็จะมี keyword ให้สามารถอิงจาก Rider Waite ได้เลยนะคะ Rider Waite หน้าตาเป็นยังไง Rider Waite หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นไพ่ Rider Waite เป็นไพ่พื้นฐานไพ่เบื้องต้นนะคะไพ่ที่ พ่อหมอแม่หมอหลายคนที่จะแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยอยากเริ่มเรียนไพ่ก็จะแนะนำเป็น Rider Waite ก่อนนะคะแต่ว่าที่แนะนำสำหรับนี้เนี่ย เป็นเพราะว่ามันอ่านง่ายคือสีสันสดใสนะคะมีความทันสมัยแล้วก็อ่านง่ายมากคือบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องยึดตามความหมายของไพ่นะคะเราสามารถตีความจาก หน้าไพ่ได้เลยอย่างเช่นอันนี้นะคะ8ดาบเนาะยังไงมีความปิดตามีความอึดอัดหลับหูหลับตา คือดูนะคะจากไพ่เนี่ยคือจริงๆคุณสามารถ เอา เขาเรียกว่าอะไรเชือกออกจากตัวเองได้ เนี่ยแต่คุณไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบอันนี้ก็คือเหมือนกับว่ารับมือกับงานหนักรับมือกับสถานการณ์ที่มันหนักมันยากเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจริงๆมันค่อนข้างที่จะอ่านง่ายนะมีความเป็นการ์ตูนสีสันสดใส มีความแบบ ดูสิคะมันอ่านง่ายมากนะอย่างอันเนี้ยถ้าไม่รู้ความหมายก็คือ ตีจากหน้าไพ่อะก็เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้เนาะชอบแบบชอบอ่านชอบเขียน นะแบบมันอ่านง่ายจริงๆมันถ้าคนที่อยากเรียนน่ะแนะนำว่าจริงๆสามารถแบบใช้สำรับนี้เพื่อ แบบศึกษาเริ่มต้นได้นะคะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันเราจะต้องทำยังไงดีอ่านหนังสือมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่านหนังสือแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจจริงๆสามารถ ไปหาอ่านตามอินเทอร์เน็ตได้ เพราะว่าเราสามารถอิงความหมายจาก Rider Waite ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าความหมายของไพ่ สี่ถ้วยหมายถึงอะไร เราสามารถไปค้นดูได้เลยนะคะ สี่ถ้วยก็จะเป็นอะไรที่เบื่อหน่าย เซ็ง เนี่ยคือเซ็ง หน้าตาเซ็ง เห็นไหม คือมันอ่านง่ายจริงๆ มันอ่านง่ายจริงๆนะคะ มันไม่ได้มีความแบบ มันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะ อย่าง The Devil นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ผูกมัด ผูกพัน เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะ toxic มีความอึดอัด มีความผูกมัด อะไรอย่างเงี้ย หึงหวง อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะคะ หลังไพ่ก็สีสดใสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบว่าอยากเรียน อยากศึกษาไพ่หน้าไพ่เนี่ย สำรับนี้นะคะ The Good Karma Tarot เนี่ยเป็นสำรับที่เมี่ยงแนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอ่านง่ายนะคะ The Chariot ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ Death อะไรอย่างนี้อ่านง่ายจริงๆ แล้วก็หน้าตาแบบค่อนข้างที่จะหน้าตาไพ่นะ ใบหน้าแบบหน้าไพ่ค่อนข้างที่จะมีสีสันสดใสเนาะ อย่างที่บอกไปดูมีความทันสมัยด้วย มีรอยทรงรอยสักอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะแนะนำนะคะ ถ้าใครอยากเรียนเนาะ นะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเรียนหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบถามได้นะ หมายถึงว่าเรื่อง ควรเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถถามได้นะคะ ยินดีแนะนำเลยนะคะ